ยี่ นี่ฉันจะไปทำไงดีนี่ ยอดขายก็ตกลงหลายแล้วเด้ เออ ฉายแล้วไปเกาะจ่าขนมครกดีกว่า เฮ้ย พวกมึงเตรียมของกันไว้ด้วยเด้ เราจะไปหาจ่าขนมครก นี่แหละตัวโปรโมทบริษัทเรา
เห็นไอ้ท่านแม่ทัพกระนุย มันบอกว่าจะมีคนมาหากู เว้ย จะเอาของมาให้ รับทรัพย์เละเลยกู
ស្រី ស្រី សួស្តី สบายดีบ่ บ่
ทางฉันยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้มาเจอฮีโร่ของเราจ่าขนมครกนะคะ ดิฉันนำของมาแจกจ่าขนมครกและทหารทุกนายเลย และที่สำคัญจะลืมไปไม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ครีมกันแดดตราวานิเต้ กันแดดกันน้ำได้ดี ใช้แล้วไม่ต้องกลัวแดดเลยค่ะ
โอเค โปรโมทเสร็จแล้ว กลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อ้าว ไม่ได้เอาให้พวกกูหรอกเหรอ แม่งเอ้ย กูนึกว่าเอาของมาให้ แม่งมาสร้างภาพนี่หว่า แต่ก็ยังดีที่ทิ้งนี่มาให้ ครีมกันแดดวานิเต้ ใครอยากได้ไปกดที่ตะกร้าเลยนะ